ครับ
ก็มีหนุ่มอายุ 27 ปีเนี่ยเป็นเจ้าหนี้นะฮะ
อืม
ไปทวงเงินกับลูกหนี้
ครับ
3,000-4,000 บาทเนี่ยประมาณนี้
อืม
แต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมาเนี่ยกลับกลายเป็นลูกกระสุนปืน
อืม
นะฮะลูกชายของลูกหนี้ยิงตายฮะโดยเหตุเกิดเนี่ยที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะครับ
ครับ
ตำรวจก็ไปตรวจสอบที่บ้านหลังหนึ่งอยู่ที่ตำบลคูหาใต้อำเภอรัตภูมินะ นายวัฒนาพรหมสนอายุ 27 ปีถูกยิงเขาที่หน้าอก 7 แผลข้อมือขวา 2 แผลเสียชีวิตในสภาพนอนหงายพาดกับตัวรถมอเตอร์ไซค์ใต้ต้นมะม่วงนะครับ วันนี้ตำรวจได้ขออนุมัติหมายจับนายสุเนศอายุ 51 ปีคนก่อเหตุซึ่งเป็นลูกชายเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุ จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนหน้านี้ได้มีนางสมศรีซึ่งเป็นแม่ของผู้ก่อเหตุเนี่ย ไปยืมเงินผู้ตายก็คือวัฒนาเนี่ยประมาณ 3,000 ถึง 4,000 บาท
อืม
ต่อมานายวัฒนาก็เลยมาทวงเงินกับนางสมศรีที่บ้าน
แล้วมีปัญหามีปากเสียงทะเลาะวิวาทกันด้วยนะครับถึงขั้นที่วัฒนาเองเนี่ยด่าทอนางสมศรีด้วยถ้อยคำที่ค่อนข้างหยาบคายรุนแรงทีนี้ลูกชายฮะนายสุเนศเนี่ยอยู่ในบ้านพอดีได้ยินเสียงแม่ถูกด่าโกรธแทนแม่ชักปืนยิงใส่นายวัฒนาจนเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไปทันทีเบื้องต้นนะครับทราบว่านายสุเนศเนี่ยเพิ่งจะพ้นโทษออกจากคุกได้ประมาณ1ปีในคดีเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับทีนี้ความคืบหน้าก็คือทางชุดสืบสวนของสภ.รัตภูมิเขากำลังไล่ดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยน่าจะหลบหนี
ครับ
นะครับ
ก็ยังจับไม่ได้
ยังจับไม่ได้ครับ
แค้นแทนแม่ มาทวงเงินแม่แล้วก็ด่าแม่ก็เลยยิงซะเลยเนี่ยนะฮะ
ครับ